เอาละครับ ผมอยู่กับช่อง ป๊อปซิกแลกเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ก็จะมาใน เกม RoV ตำแหน่ง offlane นะครับ เล่น max แต่ผมออกตัวก่อนเลยนะว่า ผมจะกด max ก็ต่อเมื่อ ผมเจอฟอเรนนะครับ ถ้าเจอตัวอื่นผมจะไม่ค่อยกด ส่วนมากจะกดเฉพาะเจอฟอเรน แล้วเริ่มเกมมาเราก็อยู่ในพุ่มก่อนแล้วกัน นี่ครับก็ตีไปก่อนตีธรรมดาไป อย่าเพิ่งใช้ skill รอมันโผล่เราค่อยหมุน นะฮะหมุนปุ๊บตี creep ต่อ skill 2ไป อธิบายก่อน อธิบาย skill 1ก็คือ skill ผมไม่แน่ใจนะ แต่ว่ามันน่าจะเป็นหมุนแล้วก็ ปล่อยสายฟ้าออก แต่ว่าเจ็บเหมือนกันเจ็บมาก skill 2ไม่มี damage นะครับ skill 1กับ ultimate เนี่ย ไม่แน่ใจมันมี damage หรือเปล่านะ ผมก็ยังไม่ชัวร์ครับ รู้แต่ว่าถ้าเผื่อเขาเลือดเหลือแค่ ประมาณสัก 5% เรากด ulti เนี่ย เขาไม่ตายนะ ถ้าเราไม่บินไป แต่ว่าถ้าเผื่อเรากด ulti ปุ๊บ แล้วตัวนั้นตาย เราจะได้ assist ครับ นี่ครับดูการกดเลนของผม ฟอร์เรนเสีย sprint แล้วก็เสียเลือด แล้วต้อง warp กลับบ้าน ส่วนตัวผมก็ยังเลือด full อยู่ แล้วก็กดไปงี้เรื่อยๆครับ กดไปเรื่อยๆ หมุนไปเรื่อยๆ มันเข้ามาแล้วก็หมุน แล้วก็ skill 2ไม่ให้มันขัดให้มันลำนะครับ เป็น mini skill 2เนี่ยจะเป็น mini stun แต่ว่าไม่ได้ทำ damage นะครับ ก็กดไปอย่างนี้เรื่อยๆฮะ แล้วก็วิ่งเข้ากลางด้วยนะครับ หน้าที่ของ offlane ก็ อย่าลืมวิ่งเข้าไปแท็กกลางในเมื่อ mage เรา เติมเกมด้านล่างนะครับ ถ้าเวล4ปุ๊บ ดูจังหวะเวล4ดูจังหวะ ถ้าเผื่อเราสามารถกด ulti kill ได้ก็กด นี่ฮะจะเห็นได้ว่าซิลเลือดเหลืออยู่แค่ 10% มั้ง น่าจะ 5% นั่นแหละ ไม่ต้องกดอะไรเลยเข้าชนเฉยๆแต่ ออกมาฮะออกมา เราออกได้นะครับ ก็คือ skill 1เนี่ย อธิบายเพิ่มเติม skill 1 skill 1ถ้าเราหมุนปุ๊บมันจะเพิ่มความเร็วให้เรา กี่เปอร์เซ็นต์ น่าจะประมาณ 10% หรือ 5% นี่แหละ มันจะเพิ่มความเร็วให้เรา ถ้าเผื่อเราหมุนโดน creep หรือ ผู้เล่นฝ่ายตรงข้ามนะครับ แต่ว่าถ้าหมุนเปล่าๆไม่เพิ่มความเร็วนะครับ ไม่สร้าง damage ไม่เพิ่มความเร็ว ในจังหวะนี้ดู เราจะยังไง ถ้าเลือดน้อยก็กลับบ้านก่อน เพราะว่าฟอเรนเขาอาจจะฆ่าเราได้นะครับ warp กลับบ้านก่อน โอเคครับ ตัดมาช็อตนี้ เรายังไม่มี ulti นะ รอ ulti ซิลใกล้ตายแล้ว ต้องกดแน่นอนครับ กด ulti วิ่งใส่ซิลเลย ไปครับ ไม่รอด <laughs> ผมไม่ต้อง execute เลยครับ แค่ ulti แล้วก็หมุนเฉยๆ เราได้ assist ไป1แล้วนะไม่รู้ว่าได้ตอนไหนเหมือนกัน เพราะว่าเราก็แค่วิ่งชนซิลไป2รอบแต่เราได้ assist ไปแล้ว ได้ buff ฟ้ามาด้วย ส่วนเรื่องของ item กับ พลังแฝงแล้วก็ rune เดี๋ยวผมจะ ให้ดูตอน จบเกมนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากเขาก็กดไปไม่ใช่ก็ตี creep ไปเคลียร์ creep ไป เก็บนกเก็บอะไรไปให้มันรวยกว่าฟอเรน ไม่รู้เป็นยังไงนะแต่ว่าถ้าเผื่อผมเจอฟอเรนปุ๊บ ผมจะกด max ทันทีเลยผมจะไม่คิดเลย คือเจอฟอเรนยังไงก็ต้องเล่น max นะครับจะ เล่นลิกเตอร์ไม่ได้ ลิกเตอร์มันก็ กดไม่เท่า max นะผมว่านะ ในฐานะผม main offlane เหมือนกัน แล้วถ้าเพื่อนๆคิดว่าตัวไหนกดฟอเรนได้ดีก็ลองคอมเมนต์ดูได้นะครับ ulti เรามาพอดีครับไฟข้างล่างครับต้องไปแล้วต้องบินแล้ว บินใครดีบินซิลดีกว่าเอาซิลแตก <laughs> ไม่เป็นไรครับซิลแตกไม่เป็นไรแล้วก็ช่วยทำจังหวะให้เพื่อนได้ ครับก็ทำจังหวะไป เฮ้ยแต่คน carry มันแหลมว่ะเอาหน่อยใช่ไหม execute เลยโอเค เนี่ยครับ ดู assist ผมเมื่อกี้จาก1ใช่ไหมตอนอยู่ข้างบน ตอนนี้เพิ่มมาเป็น3แล้วบวก3เลยเมื่อกี้เขาตายเขาน่าจะตายไป4ตัวปะ ใช่ใช่ตายไป4ซิลก็ตายด้วยเห็นไหม นี่แหละคือเหตุผลที่ แม็ก มันมีข้อดีตรงนี้ก็คือ เราได้ assist ก็ได้เงินใช่ไหมฮะก็ทำให้เรารวยกว่าฝั่งตรงข้าม แต่มันก็อยู่ที่หลายองค์ประกอบเลยครับถ้าเผื่อเจอคนช่ำๆบางทีผมก็สู้เขายากนะ ก็อาจจะต้องแบบยืนประคองเลนแล้วก็เติมเพื่อน แต่ถ้าเจอคนที่ยังไม่ค่อยช่ำเท่าไหร่ก็ถือว่าเป็นงานสบายของเราเลยครับ เกมนี้ดีอย่างหนึ่งก็คือเพื่อนในทีมเราก็เล่นเป็นงานนะรู้งานดีผมชอบมากนะ เล่นแบบเนี้ยโอเคเลย ต้องใช้แล้ว ulti บินใส่บอดัมนะครับดูสิ ulti ผมแบบ cooldown มาปุ๊บ ไม่ได้รอเลยนะ cooldown มาเสร็จได้กดใช้ตลอดเลยเพื่อนแบบ fight ตลอดเลย เอ้ย มันจะแตกอยู่แล้วโอ้โหเย็ด เฮ้ย แม่งช็อตเมื่อกี้แบบบอดัมมัน passive เด้งเลือดพอดีอ่ะไม่งั้นน่าจะเก็บได้ เด้งเลือดตอนวินาทีสุดท้ายพอดีแบบจะแตกอยู่แล้วอ่ะเสียดายมากเลยครับไม่เป็นไร หน้าที่ของ offlane อีกอย่างหนึ่งก็คือถ้าเผื่อป้อม ป้อมเราแตกไม่ใช่ป้อมฝั่งเราแตกดิป้อมเลนมังกรแตกเราก็ต้องสลับนะฮะ สลับเพื่อที่จะให้เพื่อนมาเล่น เลนบนเลนตรงข้าม มาเล่นเลนเรานั่นแหละสรุปก็คือมาเล่นเลนเราเพื่อที่จะ เอาป้อมให้เร็วที่สุด แล้วก็เอา Dark Slayer ด้วย ทีนี้ผมจะล็อกแค่ carry กับป่าแล้วกันฟอร์เรนว่าไงฟอร์เรน ฟิกมา เฮ้ยไม่ใช่ฟอร์เรนนี่มันเหมือนฟอร์เรนอ่ะ กิลดัวนี่หว่ากิลเดอร์ ไม่แตกเลยว่ะรอบนี้บินไม่มีใครแตกเลยไม่เป็นไร ไม่เป็นไรครับ เอซิดเราเพิ่มมาอีกแล้วอ่ะ <laughs> มันดีตรงนี้นี่แหละ ก็ถือว่าเงินนำอยู่นะ สกอร์ 11-9 เหรอแต่ว่าป้อมเราได้มาเยอะแล้วเนี่ย เอ้ยได้มาเยอะดีได้มา2เลน อธิบาย item คร่าวๆก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะบอก item คร่าวๆก่อนก็คือ item ส่วนใหญ่ที่ผมเจาะก็จะเป็น item ที่ลด cooldown นะ แต่เกราะไฟต้องออกครับว่ามันจะสร้าง damage ให้เราด้วยแล้ว damage เราจะไม่พอว่า damage เรามีแค่ skill 1อย่างเดียวกับ ulti นิดหน่อย เวลาชนนะ ถ้าไม่ชนก็ไม่มี damage จะเห็นได้ว่าผมจะล็อก carry เพื่อตัดมันออกไปจาก fight เลยนะครับ นี่ล็อก carry ไปเลย ให้มันไม่ต้องเข้า fight อ่ะ หน้าที่ของเราก็ประมาณนี้โอ้โหเพื่อนแตกหมดแล้ว เฮีย แล้วมัน3ตัว เฮ้ย โอ้โหระเบิดไม่แตกว่ะถ้าผมระเบิดแตกนะเมื่อกี้น่าจะได้เรื่องเลือดเด้งอ่ะ เสียดายว่ะเนี่ยเสียดายมากเลยถ้าเผื่อลุกมันฆ่าเร็วกว่านี้นะโอ้โหผมเลือดเด้งแบบ ยืนต่อได้เลยนะเนี่ย เสียดายครับไม่เป็นไร อย่างน้อยเพื่อนเราก็ได้ dark เวล11เมื่อกี้ถึงไหนนะถึง ถึงเรื่อง item ใช่ไหม รองเท้าก็กันซีซี item ชิ้นแรกเกาะไฟ อันที่2ก็ฟอสเคฟลด cooldown 10%ครับอันที่3ก็ ถ้าเผื่อฝั่งตรงข้ามมันเป็น mage ป่าใช่ไหมแบบแล้วก็เกมแบบเกมนำจัดๆเลยอ่ะ แนะนำให้ออกทอยก่อนแล้วค่อยมูรามาสะแต่นี้ ดูทรงแล้ว มันยังไม่ต้องใช้เท่าไหร่นะฮะเพราะว่าซิลมันก็ดูแล้วไม่รวยเท่าไหร่เราก็ออกมูรามาสะมาก่อนเลย ออกมูรามาสะเสร็จก็เป็นทอยนะครับ เราต้องเติมแล้วแหละเติม ถึง carry ดูผมล็อก carry ดีกว่า carry ต้องแตกแล้วแหละมึงอ่ะ ยันบอ เฮ้ย ออกได้ไหมอ่ะ เฮ้ยไม่ได้ว่ะ <laughs> โอ้เสียดายจัด ช็อตนี้ออกไม่ได้ครับ เพื่อนบอกว่าลึกเกินไปมารับไม่ทัน <laughs> ฟอร์เรนเล่นไม่ออกครับเกมนี้ฟอร์เรนเล่นไม่ออก แต่ก็ไม่ใช่เสมอไปนะครับที่แม็กจะ สู้ฟอร์เรนได้นะครับต้องอยู่ที่ skill play ด้วย แต่ด้วย skill play ของผมผมว่าผมก็เป็น main แม็กเหมือนกันนะ main แม็กอยู่ถึงจะไม่ได้แบบติด โล่ เม็ดม่วงเม็ดส้มเม็ดเขียวเล็กๆอะไรของเขาอะ ถึงผมจะไม่ติดแต่ผมก็ถือว่า ก็ main ผมเหมือนกัน ผมชอบเล่นเหมือนกันตัวเนี้ย เล่นไม่ยากครับ Max มีแค่ เอาง่ายๆก็มีแค่ skill เดียวปะที่ต้องแบบที่จำเป็นน่ะ ก็คือ skill หนึ่ง skill สองก็แค่แบบเอาไปขัดไฮยาเตะได้นะ ขัดไฮยาเตะขัดลำฟอร์เรนอะไรอย่างเงี้ยเป็น mini stun แต่ไม่มี damage อย่าลืมนะครับ skill สองไม่มี damage นะครับ buff ฟ้าขอ buff ฟ้านะ โอเคไฮยาเตะให้ buff ฟ้าเราด้วย จะได้ลด cooldown เร็วๆหน่อย ยิ่งท้ายเกมเนี่ยโอ้ยิ่งเถื่อนเลยแบบ ulti cooldown แบบไวมาก30วิไหมน่าจะ30วิอ่ะ เดี๋ยวผมลืมดูเหมือนกัน ประมาณนั้นอ่ะ ประมาณ30แป๊บๆก็ ulti แป๊บๆก็ ulti ละ เออพูดถึงเรื่อง item ต่อเมื่อกี้ถึงไหนถึงชิ้นที่5แล้วใช่ไหม ชิ้น6ก็นั่นแหละครับก่อเกิด ก่อเกิด ถ้าก่อเกิด ถ้าเผื่อ ก่อเกิดใช้ไป2แล้วก็อาจจะออกหมัดก็ได้ หรือจะออกเป็น เคียวก็ได้ ล็อกแต่ carry ครับผมล็อกแต่ carry อย่างเดียว ตัวอื่นผมไม่สนอ่ะ ก็คือต้องตัด carry ออกไปจาก fight อ่ะ ตัดมันไปก่อนเลยครับ เห็นไหมเราดึงมันมาได้2ครับ เพื่อนเราก็ได้เปรียบ เห็นปะ นี่แหละ มันทำให้แบบ carry ของฝั่งมันเขวนะ ในการเข้า team fight อ่ะ เพราะว่าเจอ ulti แม็ก ulti แม็กก็เยอะนะ ได้ลืมดูอีกแล้วว่ะแม่งว่าแบบ เฮ้ย หืมแตกซิวนี่ไงมึง execute นานๆทีได้ใช้ execute ว่ะ เฮ้ยมันเหลือตัวเดียวนี่ว่ะเราเหลือ3แต่ก็ สะบักสะบอมเหมือนกันเจ็บเหมือนกัน นานทีได้ใช้ execute ครับ เพราะว่า damage มันก็ กว่าจะไปแล้วอ่ะ ตั้งแต่ผมเล่นแม็กมาผมไม่ค่อยเล่นเปิดนะ ก็คือเล่นแบบรอกะจังหวะมันใกล้เข้าปุ๊บเรากดเลย อาจจะให้เพื่อนแบบก็ต้องแบบ <laughs> ก็สงสารเพื่อนอยู่แต่ว่ามันต้องประมาณนี้ถ้าเผื่อเราเปิดปุ๊บ สมมติถ้าเผื่อเราเปิด ulti ไปใช่ไหมอ่ะ แต่ว่า team fight ยังไม่เกิดใช่ไหมครับ มันก็จะหนี ulti เราก็จะฟรีก็แห้งก็เกลือไป เพราะฉะนั้นเราควรที่จะเลือกเวลากด ulti ดีๆ skill play ไม่ค่อยใช้อะไรมากนะแม็กอะผมว่าแบบเราต้องกะจังหวะที่เราจะใช้ ulti มากกว่านะ คือกะดูแบบให้มันแบบ เป๊ะๆว่าถ้าเรือเข้าไปปุ๊บ ไอ้นี่ตายแน่นอนอะไรประมาณนี้ครับ skill play ไม่ค่อยใช้เยอะเท่าพวกฟอร์เรนพวก ลิกเตอร์เรียวมะยีน่าอะไรพวกนี้นะ เดี๋ยวผมจะคิวยันบ่อเลยช็อตนี้ นี่ไง <laughs> ผมล็อกวิปมากี่ครั้งแล้ววะประมาณ 5-6 ครั้งติดแล้วมั้งเนี่ยที่ผมมี ulti เนี่ยล็อกวิปอย่างเดียวเลย ตั้งแต่มานี่ผมล็อกแค่แทงไปแค่ครั้งเดียวปะ แตกแล้ว <laughs> ตาย โหเพื่อนเอ้ย ตายแล้วน่าจะจบเกมแล้วครับก็ได้ดาวกันไปง่ายๆ เพื่อนๆลองเล่นดูได้นะครับเกม แม็ก พูดผิดโอ้ทุยเพื่อนๆลองเล่นดูได้นะครับแม็กเป็นฮีโร่ offlane ที่เล่นไม่ยากแล้วก็ไม่ต้องใช้ skill play เยอะแต่ damage ก็จัดเหมือนกัน แต่ว่าเราก็ต้องดูด้วย ว่าเราควรที่จะกดใช้ ulti ตอนไหน นะครับ โอเคเราไปดูว่าเราได้ที่เท่าไหร่ ได้ที่เท่าไหร่วะ ได้ที่3เหรอ damage เท่าไหร่อ่ะขอดู ลบได้ MVP ได้ที่3 10.9วิกเตอร์เล่นดี วิกเตอร์เล่นดีป่ะ damage 56,000น้อยเหรอน้อยจัง โอเคไปดูเรื่อง item แล้วก็ rune item rune แล้วก็พลังแฝงแล้วกันเดี๋ยวจะไปดูที่ item ก่อนนะครับ ว่าหน้าตาประมาณไหน แม็ก นี่ครับเซต item ประมาณนี้นะครับลด cooldown ฟอสเก็บลด cooldown 10% มูลาลด cooldown 10% ทอยลด cooldown 10% นะครับ ถ้าก่อเกิดแตกก็ให้ใช้เป็นหมัด หรือว่าจะเป็นเคียวก็ได้แล้วแต่ ความถนัดแล้วแต่เกมด้วย ผมอาจจะพูดไม่ค่อยเก่งนะเพราะว่าเป็นคนพูดไม่ค่อยเก่ง อธิบายอะไรก็ไม่ค่อยเป๊ะเหมือน คนอื่นเขาอะฮะก็อธิบายประมาณนี้แล้วกันเพื่อนๆน่าจะเข้าใจอยู่ ต่อไปดูพลังแฝงแล้วกันพลังแฝงผมไม่ได้เซตตามที่เขาเซตให้นะ ผมจะเซตเองของผมเลยก็หน้าตาประมาณนี้ครับพลังแฝง Desperate Duel หรือเปล่าวะอ่านว่าอย่างนี้เนาะ Desperate Duel แล้วก็ พลังแฝงหลักก็ Desperate Duel แล้วก็อันนี้ต้านสถานะ ต้องใช้แน่นอนครับต้านสถานะนี่อันนี้ก็สำคัญเลยหลังจาก kill และ assist จะฟื้นฟูชีวิตอันนี้สำคัญมากเลย แล้วก็อันนี้ก็สำคัญอีก ลด cooldown ultimate 10% อันนี้ก็สำคัญ คือสำคัญทุกอย่างเลยแบบเป็นประโยชน์มากเลยสำหรับแม็กพลังแฝงนี้ผมว่าเซตนี้เป็นประโยชน์มากเลยนะครับเซตนี้ เพื่อนๆลองดูได้นะครับ ก็เดี๋ยวต่อไปดูอะไรนะ rune แล้วกัน rune ก็ Onslaught 9 Sword 1 Assassin 10แล้วก็Dragon Claw 10นะครับ ก็ใช้หน้าตาประมาณนี้ ไม่รู้เหมือนกันว่าผมเซตมาจากใครนะ แต่ว่า ก็ใช้ประมาณนี้ฮะ ส่วนตัวผมใช้ประมาณนี้เลย เนี่ย Sword 1 Dragon Claw 10 Assassin 10 Onslaught 9 damage จัดจัด โอเคครับ ถ้าเผื่อใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามช่องผมได้นะครับ เดี๋ยวจะ มีคลิป ออกมาอีกเรื่อยๆ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็ บ๊ายบาย สวัสดีครับ